รักเมืองไทย
ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
นั่น
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายก็ไทยไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ใครข่มเหงไทยคงจะได้เห็นด
นี่่ดังอย่างนี้สิวันนี้ยายอารมณ์ดีจังดูแล้วก็มีความสุขยิ้มตามเลยเนี่ย
<laughs>
คุณสุดสวัสดิ์เขาว่างั้นเขาชื่อสุดสวัสดิ์เขาบอกเขาดูยายไปแล้วเขายิ้มไป ยายน่ารักค่ะน่ารักจังเลยเขาบอก
ทำไมจะเห็นกูหลายคนกันเลย
เอาก็เห็นนะสิก็ยายออกอากาศอยู่เนี่ย
อ๋อ
รู้ไหมเนี่ยออกอากาศอยู่เนี่ยตอนเนี้ยใครมีโทรศัพท์เขาก็เห็นยายกันทั้งนั้นเนี่ย
เหรอ
โอ้สมัยนี้เขามีโทรศัพท์กันแล้วเขาก็ดู
ไออยู่เมืองนอกก็เหรอ
โอ้เมืองนอกก็เห็น โอ้
อายุกูเท่าไหร่เลยนะ
95ย่าง96
ก็เข้า16เข้า96แล้วเหรอ โอ้อายุกูก็มากแล้วเนี่ย
มากไหม
มากแล้วดิ
ยังไม่ถึง100เลยมากเมิกตรงไหนถ้าอายุมากก็ต้อง100สิ
<laughs>
ยังไม่พอ100เลย
มันไม่ถึงไม่รู้สิเราก็ไม่รู้ได้อ่ะ
ต้องอยู่ให้ถึง100ถ้าอยู่ไม่ถึง100ขายขี้นาเขาเนาะ
เออ
โอ้ โอ้ใช่ไหมล่ะ
แล้วมันไม่ถึงก็มันจะว่ายังไงแล้ว
อ้าวก็ต้องอยู่ให้ถึงสิถ้าอยู่ไม่ถึงตายเลยฉันน่ะขายขี้นาก็เลยมียายอายุไม่ถึง100อ่ะ
โอ้
ดูแลไม่ดีเนี่ยชาวบ้านชาวเมืองเขาก็นินทาฉันก็ตายสิยาย ใช่ไหมล่ะ ยายต้องอยู่ให้ถึง100 100กว่านุ่น ใช่ไหม
ไม่รู้สิอยู่แค่เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
ไม่ได้แล้วต้องถึง100 ต้อง
แค่ไหนแค่นั้น
เอาสัก110 ปีเอาเถอะ
<laughs>
ฮะ110 ปีก็อยู่อีก 20
กูกูต้องขานไปกินข้าวแน่
ก็จะ ไปไหลไปแล้วก็มีคนเอารถดันอยู่เนี่ย
ขานกินข้าว
ไม่ต้องขานนัก
เออ
ใช่ไหม ยังอยู่ให้ถึง100ถึงช่าง จะถึงไหมเนี่ย
ไม่รู้
รู้ดิต้องถึงอายุยืนหมื่นปีนะคุณยายเขาบอกอะคุณยายเก่งเขาดูแล้วอะเขาดูแล้วคุณยายเก่งยังอยู่ได้ คุณยายไม่ขายน้ำพริกแล้วหรือคะ
อ่า อ้าวเขาทำไม่รู้อะนะ
ฮะ
รู้ว่าขายน้ำพริก
รู้สิเขารู้กัน
เออ
ความจำดีมากค่ะคุณยายเขาบอกยายความจำดีมาก ความจำยังดียังใช้